เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่ากล่องรวมสกิน Maloch นั่นเองนะครับไม่รู้ว่ากล่องนี้น่าเติมหรือเปล่าวันนี้ทีม C มีคำตอบนะฮะโดยวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกล่องนี้นะครับว่ามันน่าเติมหรือเปล่านะโดยรูปแบบของกิจกรรมนี้จะเป็นรูปแบบของการสุ่มนะครับโดยมันจำกัดอยู่ที่40 กล่องนะ1กล่องเนี่ยอยู่ที่10 คูปองนะครับแล้วก็อัตราการออกนะครับจะมีดังนี้เลยนะสมมติคุณสุ่ม1ครั้งเนี่ยจะมีโอกาสได้รับกล่องสกิน Maloch ครับอยู่ที่ 2.50% ชิ้นส่วนฮีโร่หรือว่าชิ้นส่วนสกินเนี่ยอยู่ที่ 40% เพชรเนี่ยจะอยู่ที่ 57.50% นะครับโดยไอ้กล่องเนี้ยทีเด็ดไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าทีเด็ดมันอยู่ที่ตรงนี้ครับการตีกล่อง Maloch 100 สกิน ใน 20 กล่องนะครับนั่นหมายความว่าคุณสุ่ม 20 กล่องเนี่ยคุณจะได้ไอ้กล่องสกิน Maloch เนี่ยไปฟรีๆเลย1กล่องไม่ไปฟรีๆหรอกก็เสียตังค์ <laughs> คือการันตี 20 กล่อง การันตี 1 กล่องใน 20 อะไรวะ <laughs> การันตี1กล่องสกิน Maloch ใน 20 กล่องนั่นเองนะครับโดย กล่องเนี่ยมันจะเป็นการเปิด1สกินเพื่อรับ1สกินที่คุณยังไม่มีนะครับเปิด1กล่องเปิด1เปิด เพื่อลุ้นรับ1สกินถาวรที่คุณยังไม่มีนะครับก็จะมีสกินดังนี้เลยนะ ก็จะเป็นการแบบว่าทุกอย่างเนี่ยมีโอกาสออกเท่ากันหมดนั่นเองนะครับ200คูปองได้1สกินคุ้มไหมนะครับก็ดูเอาเองนะครับแล้วก็ มันจะจำกัดอยู่ที่40กล่องเนาะก็คือกิจกรรมเนี้ย จำกัดอยู่ที่400คูปองได้2สกินคุ้มไหมก็ไปคิดดูแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า main ฮีโร่ตัวนี้นั่นเองครับถ้าใครคิดว่าคุ้มเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันบ๊ายบายจ้ะโอเคตอนนี้ก็ เวลาของผมแล้วสินะ คุณจะทำการอะไรทำอะไรที่มันครบ10นาทีนั่นเองนะครับเฮ้ยให้มันครบ8นาที นะครับ ก็เอาตรงไอ้กล่องเนี่ยผมว่ามันก็คุ้มนะ คุ้มอยู่มั้งสำหรับคนที่เป็นเมน Maloch 200คูปองนะครับได้มา1สกิน คุ้มคุ้มอยู่นะครับคุ้มคุ้มอยู่นะครับก็จะประมาณนี้นะคุ้ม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  คุ้มคุ้มแต่ถ้าถามว่าพี่ทำไมพี่ทำกิจกรรมตอนนี้นะครับพี่ก็คือเนี่ยมันปกติกล่องมันต้องมาเร็วๆกว่านี้ใช่ไหมมาช่วง 11 โมงแต่ว่าไอ้รูปหน้าแรกอ่ะ ผมเพิ่งมาเห็นมันขึ้นตอนบ่าย 2 บ่าย 3นะครับผมก็เลยทำคลิปช่วงนี้นั่นเองนะครับเพราะว่ามันมีรูปนะรูปหน้าปกนะครับ ถ้ามันไม่มีรูปหน้าปกเนี่ยก็จะไม่ทำเนาะ แต่ว่ามีพอดีก็ทำไปเถอะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมใหม่มาแล้วนะครับเป็นกิจกรรมของเทวนาถนั่นเองนะครับแต่ไม่รู้ว่าน่าจะโดนไปสักกี่คูปองนะแต่ต้องดูอีกทีนึงนะครับว่ามันโดนไปกี่คูปองนะครับ ก็วันนี้ได้หมดหนึ่งให้มันครบ8นาทีเนี่ยถ้าไม่ครบก็หาอะไรมาใส่มันครบนะ สักอย่างหนึ่งนะฮะสักอย่างหนึ่ง จังใดก็ได้ขอคลิปนี้ขอฟลอเรนติโน อ๋อเจอหยานด้วยชิบหายแล้ว แล้วหมอนี่คือเราจะไปคุกคีเขาไม่ได้นะครับเราต้องเข้าเข้าออกนะพอดีว่าถ้าเราอยู่นานเนี่ยผมลดเสียงเหรอเราก็จะสู้เขาไม่ได้นะฉะนั้นเราก็ต้องแบบว่า ใช้ step เข้าออกนะแต่ว่าเราเอา X Q มานะ X Q นี่คือ ตัวแก้ของแท้นะครับ โดยเราจะออกเป็นของ sup ด้วยนะเราจะมา combo คอมจอยนะครับมาดูซิอุ้ยนี่มันเก็บ stack มาพร้อมเลยอ่ะเกินไปเปล่าพ่อคุณ คลิปก่อนนะครับคลิปก่อน อุ้ยเฮียไม่โดน <laughs> ไม่โดนคนเลยเป็นไปได้ไงนี่ไงโดนคนโดนคลิปโดนคนหรือโดนคลิปเอ้าโหแม่งกูตีมันไม่โดนเลย เฮ้ยไม่โดนเลยไงวะเอาไป คนกันเองเพื่อน คนกันเอง40เราได้เลือดครับแจ๋ว แจ๋วเลยฮะแบบนี้ขออนุญาตป๊าบป๊าบจึ๊กจึ๊กนี่ ตอนนี้เรามี ulti นะครับแต่เขาไม่มีนะ เราก็จะไป combo คอมจอยใส่เขาสักทีของเราค่อยออกนะครับ เอาเปล่าได้ให้เจ็บทีนึงก่อน ปิ้วนี่หนึ่ง combo คอมจอยนะฮะ ไม่ยากนะครับโดยถ้าไอหยานมันเล่นเนี่ยมัน ulti มาเนี่ยเราก็ต้องออกนะครับหยานนี่ตัวแก้ทางฟอร์เรนเลยนะเนี่ย แล้วก็จะทำแถมไปเรื่อยนะครับทำแถมจนแบบว่าเขาเรียกว่าตัดเลือดไปเรื่อยนะ ตึกอุ๊ยโอ้โหเวแล้วโอ้โหคุกครีเชียพระคุณ ulti ออกเลยครับไม่ต้องกลัว ไม่ต้องไปเสียดายนะ ulti เรา23วิเองแต่ว่าใครไม่ ulti นะฉะนั้นก็ต้องระวังช่วงนี้ด้วยนะครับเพราะคลิปมาพอดี นะครับไม่งั้นอาจจะโดน combo คอมจอยได้นะหนึ่งที เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ สองทีนี่ combo คอมจอยกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อุ้ยเชี่ยแทงผิดทางโอ้โหจบละ13 14 15 16มันยังไม่ ulti นะ รอเขา ulti ก่อนนะครับใคร ulti ก่อนเสียเปรียบนะจังหวะนี้ ปั๊บปั๊บไป น่าจะนานอยู่นะคลิปนี้ ปึ๊ก นี่ตัดเลือดไปก่อนครึ่งหลอด แล้วจะออกเป็นตัดเลือดไหมมันต้องตัดเลือดเพราะว่ามันลำเลือดเด้งเนาะ ลำเลือดเด้งๆนะอาจจะแพ้ก็ได้เกมนี้ปึ๊บ มายังไงยังไงอีกทีหนึ่งตายนะ นี่ไง ยังไม่ ulti เลย โอ้ย ulti ไปแล้วด้วยเราครับ เราก็อย่าไปรอช้านะครับทำไงก็ได้ให้ creep มันเข้าป้อมเร็วที่สุดนะครับ เขาจะได้เสียตังค์นะเสียตังค่า creep นะค่า creep นิดนึง ปักเข้าไป อุ้ยแทงไม่โดน แทงไม่โดนอีกแล้วอุ้ยเชื่อได้เชื่อได้มัน ulti ยังไม่ ulti นะครับมันไม่ ulti อีกทีวะ <laughs> มันรอลำผมแน่เลยไอ้ห่านี่ร้ายกาจนักนะพวกคุณ อุ้ยลำแล้ว ulti แล้ว ulti แล้วโอ้โห ulti มาอย่างไวโอ้โหหนีเลยครับเดี๋ยวไปรอ ปล่อยไปครับปล่อยเขาลำไปมี ulti แล้วลำไม่สู้เลยครับหนีอย่างเดียว แต่ฟอร์เรนนะดีไม่ดีแม่งลำป้อมแตกเลยตัวนี้มันแรงมากนะ อือ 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 ไม่โดนด้วย อือ โอ้โหแล้วแม่งได้ด้วย อือ เฮ้ยเชี่ยมันเอาไอ้คิวมาไหมเนี่ยฟิกเกอร์มาตกใจหมดโถเอ้ย อุ้ยเชี่ยมันมาไวอย่างวะสงสัยจะแพ้แล้วแบบทุกคน ทรงนี้เขาเรียกว่าทรงแพ้เนี่ย <laughs> ต้นเกมมันจะสู้ได้แม่งเกลียดสู้ไม่ได้เลยเวยเอ้ย ต้อง ulti เก็บ ulti ไปออกนะเราไม่รู้ว่าเขาจะแบบว่าพิ้วขนาดไหนนะครับ ไปเอาเลือดละ อุ้ย จริงก็มาดิวะ มาเลย อุ้ยเฮียโอ้โหดูดิ มันถึงตัวเราเร็วมากครับ อันติไปแล้วนะ ปักปุ๊บนี่มาดิมาลำในป้อมไหมลำในป้อม นี่ไงมีเม็ดพริกงงนะดิ งงเลยเกิดอะไรขึ้นวะทำไมกูตายวะเนี่ยงงอะไรอ่ะ โดนเม็ดพริกไงน้องน้องรู้จักเม็ดพริกเปล่าฮะ นี่ครับเม็ดพริก เจอเม็ดพริกเข้าไปรู้เรื่องนะฮะเม็ดพริก จุ๊บแทงไป สัก 5,000 6,000 แล้วกัน โอเค 6,000 ก็ได้อยู่ฟุบออกเลยครับ จิบเข้าพอดีด้วยได้ 5,900 5,700 ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ให้มันรู้ว่าเรามีของดีมันจะได้ไม่กล้ามาลำในป้อมเรานะ เรา skill ไม่ค่อยแม่นด้วยนะรู้ตัวเองนะครับจังหวะนี้ เขาคุมเลือดนะเขาคุมนั่นแต่เราคุมเลือดนะ เวลาเราโป๊อะไรเนี่ยจะได้แบบว่า เจ้าไอ้นี่มัน เลือดเปล่าต้องเอานะต้องเอานะ ดูดิดูดิ ซีทำอะไรเขาไม่ค่อยได้นะครับพวกหนูนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไปเล่นไปนะเดี๋ยวมันดำรอยป้อมเนี่ยดูทรงละ อย่างห้าวห้าวจัดนะฮะ ไม่ลงเลยว่ะ เฮ้ยโอแพ้เลยอย่างงี้เรียบร้อยฮะ ซีซีแบบมันหยุดมันไม่ค่อยได้นะมันแบบว่าทะลวงมาตลอดนะ จะแพ้แล้วแหละ แพ้ไม่เป็นไรนะเข้า6 นาทีแล้วก็คลิปประมาณ8 นาทีพอดี ลำเป็นขี้เลย ตัวไหนแก้มาได้มาครับใครพอจะรู้บ้างหลบดีแล้วกันพระคุณ แพ้ถ้าตายตาน่าจะหมดโควต้านะครับ ดักไปแล้วกัน15ละ ต้องวัดตรงนี้แหละเคลียร์คลิปเร็วก่อนนะอย่างน้อยเขาจะได้ไม่ต้องตีป้อมสดอย่างน้อยเขาต้องตีป้อมสดนี่พูดนี้ ดูดิ ซีซีตีมันไม่ค่อยโดนเลยผมเนี่ยตีมันไม่ค่อยโดนเลย ดูดิผมดันมันออกไปดันมันไม่ค่อยออกเลยดูดิ โอ้ skill 2 skill 1อย่างมั่วดูดิ ดันไม่ค่อยออกเลยครับ โอ้โหดันไม่ออกจริงสู้ไม่ได้ครับ หรือว่าต้องรอมันดันเข้ามาก่อนนะ skill 2มันมาโคตรไวเลย แพ้แล้วครับยอมรับชะตากรรมนะสู้ไม่ได้จริง โมราดด้วยแม่ง <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายจ้ะเจอกันครับเจอกันนะ